มันหมายความว่าอะไรเหรอพี่
ครับยังไงครับผม
ทำอย่างเงี้ย เราเห็นว่างันนะก็ไม่ได้เห็นเด้
ก็แล้วแต่สิคืนเอาละครับ
โอ้ โห ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องสมุทรสาครทุกท่านเลยก็แล้วกันนะครั
สวัสดีด้วยนะครับ
บ เออ อันยืนยืนอยู่ข้างหน้านี่เมาไปครับผมเมาไป ยังไม่เมาเหรอ พี่ยังไม่เมาหรือพี่ยังไม่กินมาดีๆกินได้นะจ๊ะวันนี้นะจะมีเครื่องดื่มของลีโอนะครับพี่
อ่าครับผม
สามถังแล้วยังไม่เมา กินอะไรวะได้กินเบียร์ถูกถูกไหม กินตั้งไหนจะกินมะม่อจะเคลียร์ ลีโอนี่เหรอ โอ้ยแข็งที่สุดแล้วนะ
อ่า เอามาอีกครับใครยังไม่เมาเอามาอีกครับผม
พี่ ชูแก้วอย่างนั้นน่ะ พี่ไม่คิดว่าบนเวทีจะหิวบ้างเหรอเนี่ย โอ้ย ไม่ได้เท่าไหร่นะพี่นะ
อ่าครับ
ว้าว
อ่า
โอ้ย โอ้พันแก้วด้วยไหม แม่ เพื่อนพันแก้วเด้อแม่เด้อลูกก็อยากได้เงินอยู่เด้ ขอบคุณหลายๆครับเออเบียร์ที่ดีคือ เบียร์ฟรีครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวยกให้นะจ๊ะพี่จ๋าขออนุญาตของเพลงก่อนอะไรครับ ฟรีไม่พอเมียนครับ แต่กินซื้อๆยังกินอันนี้พี่คนจ้างให้กินยังที่พวกกินนะแม่เนาะ
เอออยู่บ้านไปเส้นเพิ่นกินกับเส้นบอกเลย
ตอนนี้เพิ่นไล่เคี่ยวบัญชีผมแล้วได้ไอ ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยก็แล้วกันนะครับผม
ครับผม
เวฟนวพลอรดีแบร์รายงานตัวครับ สวัสดีน้ำกันแล้วกันครับผมสวัสดีพี่น้อง สมุทรสาครสุขุสุขคนครับกับงานของวันนี้นะครับงานตลาดโพวัดเจ้ อ่ะโอวัดโพแจ้โอ้ย
นี่
วัดโพแจ้เอ็กโปนะครับผม
ขนาดเขาได้กินเลยเนี่ย
มาเอาลูก โอ้ย เก่งครับนะลูกเนาะ เดี๋ยวยกให้ได้จ้ะ โอเคครับ โอ้ยอีลา โอ้ยเอาไหนเนาะไอ้แบบนี้ ลูกผมหรือลูกนักดนตรีเอาดีๆ ให้โสดวันนี้ชูมือขึ้นสูงๆหน่อยครับ ถ้าโสดในค่ำคืนนี้ไปสนุกกับพวกเราออลดีแบนด์เลยก็แล้วกันจ้า